น
ตื่นเต้น
อีกรอบหนึ่งพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ตื่นเต้นมาก วันนี้อากาศหนาวเรามาออกกำลังกาย แขนกันจักนิด นับถึงยี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบ
บริหารเอวที่ดูดูดูเท้าสะเอวที่ใครมีไขมันตรงนี้ไหมมีไหมคะมีไหมคะโอ้ไม่มีสักคนเลย วันนี้หุ่นดีกันทุกคนเลย เอานับสิบพอเอาหนึ่งสองสามหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ขยับมือนิดนึงอากาศมันเย็นยี่สิบครั้งหนึ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
นั่งลงได้จ้ะตื่นเต้นแล้วนะคะเบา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 ก่อนที่เราจะอ่าน เอาทุกสิ่งทุกอย่างไว้ใต้โต๊ะ เอาแค่ดินสอหนึ่งแท่งพอกล่องดินสอกล่องดินสอก็ไม่เอาอะไรไม่เอา อ่านคำที่หนึ่งพร้อมกัน เด็กจะอ่านได้ไหมคะ อ่านได้ไหมคะ อ่านได้ไหมคะโอ้อ่านได้เอาคำง่ายๆก่อน ง่ายสุดๆเลย ฮะพอโอโทเลยง่ายสระพร้อมกันสระสระสระอาสระสะกดพร้อมกันให้คุณครูฟังนอเยี่ยม เยี่ยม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 เออทำนาเยี่ยมมากคำที่สอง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 มองมาถ้าใครเล่นใครอะไรจะไม่ได้
มอเออมอ
อ่า สระ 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 สระอ สระ สระ มองมาสะกดให้ชื่นใจ มอ อ ฮะ มอ อ มอ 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 อ่า very good. Stand up please. ฟัง ฟังกัน การพูดดังๆ มอ อ มอ อ มอ ก่อน มอ อ มอ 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 มอม เออ เอาใหม่ เอาใหม่ไอเอาตั้งใจ เอาเดินออกมาข้างหน้า เดินออกมาข้างหน้า เดินมา สะกดให้เพื่อนฟังดังๆ กันได้สองแล้วใช่ไหมคะ เมื่อวานได้สองใช่ไหมคะ วันนี้เอาอันที่สามยืนดีๆยืนดีๆไม่เอาไม่รอ มออมอพร้อมกัน พูด มออมอ
มอมอ
มอมอ
มอม
มอมอ
มอม
เออ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ปรบมือให้กันดังดังโอ้ออกมาข้างหน้าแล้วสาวๆกันเอาไป รางวัลอันที่สามหรือสามอันแล้วนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเอาพร้อมกัน มออมอ มอมอมอม เอาคำต่อไป มอแอ แม่มอ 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 แม่มอ
แม่
โอ้ไม่ได้สักคนเลย มอแอแม่ตาม มอแอแม่ แม่มอแมม มอมอะไรคะ เออ เห็นไหมคะ พอมันสระเอสระแอเหมือนกัน ออ่างมอม้าเหมือนกันเด็กๆก็สะกดไม่ได้ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะคะ เอาอีก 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 กันได้ไปแล้วนะคะ มันมันไม่มีรูปสระ แต่ว่าเด็กๆจะสะกดได้ไหม ถ้ามันไม่มีรูปสระมันคือสระอะไรคะ สระ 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 เออ สระ สระโอ สระโอ ตัวที่สองสระอะไรคะ สระ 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 สระโอ สระโอ พร้อมกัน ชอโอ ชอโอ
โช
โชมอ
ช
โชมอ
ช
เยี่ยมลอโอ
ลอ
ลอโอ
ลอ
โลมอ
ลอ
โลมอ
ลอ
ชมอะไรคะ
ชมลม
เยี่ยมอ่า
เหมือนชมรมคาราเต้
ชมลมชมลมโอ้ยแม่ลงมาเลย
โอ้หนังชมรมคาราเต้มือหนาที่หน้าเนี่ย
คำต่อไป
คาราเต้
คำต่อไป
จ้า
เออคำต่อไป